เกมเมอร์ทีวีวันนี้ก็จะ
อืม
โทษนะเอาไปนิดนึงอะเอาไปนี่อ่ะ
มาสอนโกง subscribe นะครับ
เวฟของทั้งหมดอยู่ในนี้นะ
กด
เอ้ยสร้างบ้านนี่มันไอ้นี่
เข้าไปใน YouTube นะครับ
เก็บที่นอนก่อนแป๊บ
โอเคเดี๋ยวเราเป็นแผนกสร้างบ้าน
พิมพ์ชื่อช่องตัวเอง
นอนใกล้ๆกันหน่อยนะ โหดูไม่ให้กูนอน
เกมเมอร์
สุดยอดครับ
มันมีสองเตียงนี้
สองเตียงดีใจแล้วเลย
ทีวี นะครับ
ได้
นี่ครับเกมเมอร์ทีวีกดเข้าไปเลย
เอ้ยค้าง
เอ้ยโทษโทษ
เอ้ย
อย่าตี
โทษโทษ
แล้ว
เพื่อนดิ
โทษ
ก็
ตีคืนเลยมีดาบ
อะไรตีที่
นี่นะ
กด
จะกดกล่องค้า
การอัปโหลด้กดแสดง
รู
บายบายเราไปสร้างบ้าน
ทั้งหมด นะครับ
เอ้าสร้างบ้านเอ้าจะตกลงจะสร้างที่ไหนแน่ๆ
อันนี้ก็เป็นแหล่งที่อยู่พักสักพักนี้
แล้วก็กดไป
งั้นเหรองั้นเราจะย้ายแล้วใช่ไหม
โอ้โอ
skip
โอ้ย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 
แน่นอน
กดไป skip นะครับ
มีอะไรจะได้ไหม
มีดาบ
เหี้ยไอ้สัส อืม
แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้
รู้สึกวันนี้โง่เป็นพิเศษ
เย่
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เวฟ เอาดำมาช่วยเพื่อนๆเราดีกว่า
กดคำว่าติดตาม
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไป ย้ำๆนะครับ
อยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในบ้าน
ก็จะ ทำไม่ได้
มาหาแหล่งที่สร้างบ้านใหญ่ๆกัน
ก็เพราะผมหลอกนะครับ
ตรงนู้นไงตรงนู้นไงไอ้ที่มี
ก็ขออภัยกับคลิปนี้ด้วยนะครับ
skeleton อยู่อะ
แหล่งสร้างบ้าน
ก็ผมหลอกนะครับ
บ้านนี้เปล่า
ขอโทษที่ทำอย่างนี้ด้วย บ๊ายบาย
ไม่
เป็น